มีทั้งรถไฟแล้วก็มีทั้งเมืองใต้ดินนะครับ อันนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเมืองใต้ดินก็ว่าได้นะครับพี่น้องข้างๆสถานีรถไฟเป็นร้านขายของนะครับเบิ่งว้าวห้างเมืองไทยขายอยู่ใต้ดินเลยนะครับเซ็นทรัลพระรามเก้าว้าวมาเมืองไทยแน่นอนนะครับใต้จิตสำนึกของคนไทยใครมาก็ต้องต่อแถวกลายเป็นภาพที่ดีภาพที่ปลื้มใจของคนไทยนะครับพี่น้องเบิ่งคนต่อแถวขึ้นรถไฟเป็นระเบียบจริงๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งกะอยู่ที่นะครับพี่น้องหน้าห้างนะครับพี่น้องเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับอันนี้ก็บ่าวกิแหล่งกะมาคล้ายๆว่าครั้งแรกแล้วครับพี่น้องยังบ่รู้ว่าเป็นถนนหยังนะครับแต่ว่าจุดตรงนี้นะครับเมืองไทยเจริญมากๆนะครับสามารถทำรถไฟฟ้าใต้ดินได้นะครับหลายคนก็บ่อยากเชื่อนะครับพี่น้องว่าจุดนี้เมืองไทยนะครับสามารถทำรถซ่อนรถไฟไว้ใต้ถนนนะครับพี่น้องคือถนนเส้นนี้แหละนะครับเพิ่นจะซ่อนรถไฟไว้ตรงนี้สามารถวิ่งได้นะครับคนก็หลายหลายนะครับพี่น้องจุดนี้มีทั้งรถเมล์และรถไฟนะครับตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลพระรามเก้าก็สิมีโลตัสอีกอยู่ฝั่งนะครับบ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆลงไปพิสูจน์นำกันนะครับว่าตรงนะครับ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้านะครับรถไฟวิ่งได้จริงบ่นะครับอันนี้ก็คือเมืองไทยนะครับเพิ่นมีรถไฟมาบ้านตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าคนไทยไม่เคยโอ้อวดนะครับพี่น้องอ๋อแต่นะครับนี่คือสั้นแรกนะครับบันไดเลื่อนลงดินลิบๆนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับนี่แหละเมืองไทยนะครับพี่ๆที่ยังบ่ทันเคยเห็นรถไฟกะมาชมนำกันได้นะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งกะจะพาพี่ๆนะครับเดินทางไปที่สีลมพุ่นเด้อนะครับนี่คือรถไฟใต้ดินของเมืองไทยนะครับเมืองไทยมีทั้งรถไฟแล้วก็มีทั้งเมืองใต้ดินนะครับอันนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเมืองใต้ดินก็ว่าได้นะครับพี่น้องข้างๆสถานีรถไฟเป็นร้านขายของนะครับเบิ่งนี่คือเมืองใต้ดินนะครับพี่น้องว้าวห้างเมืองไทยขายอยู่ใต้ดินเลยนะครับเซ็นทรัลพระรามเก้า โอ้โห ประเทศไทยซ่อนเมืองไว้ใต้ดินเด้อนะครับ แบบนี้ บ่าวกิแหล่งก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ พี่น้องลงมาแบบนี้ ป่าเจ้อ ความเจริญทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ บ่าวกิแหล่งก็บ่เห็นนะครับ ก็เพิ่งลงมาเมื่อกี้เพิ่งรู้ว่า จุดตรงนี้มีใต้ดินแบบนี้นะครับ ก็เลยพาพี่ๆเดินนะครับ ว้าว เมืองใต้ดินเด้อนะครับ พี่น้องนี่ เซ็นทรัลพระรามเก้า คนเดินเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องก็เป็นขายของทั่วไป ไป เฮาไปเบิ่งรถไฟนำกัน เห็นแบบนี้แล้ว นี่คือของจริงนะครับ พี่น้องภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ คนไทยซ่อนเมืองไว้ใต้ดินนะครับ กว้างขวาง โอ้โห สุดยอด ภาพบ่ได้ตัดต่อได้นะครับ พี่น้อง ซ่อนไว้ใต้ดินจริงๆ เข้ารถไฟนำกัน ว่าจะเป็นแนวใด เมื่อกี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อไปก็สิ ลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เจริญด้วยจิตใจและเจริญด้วยระเบียบวินัยจริงๆนะครับ ลงมาชั้นใต้ดินนะครับ คนไทยเพิ่นต่อแถวออกมาเลยนะครับเบิ่ง ป๊าด ต่อแถวออกมาเลยนะครับ พี่น้องจุดนี้ก็สามารถ เป็นจุดที่ว่าซื้อตั๋วรถไฟนะครับ ถ้าผู้ใดมาแล้ว ข้างล่างกว้างขวางจริงๆนะครับ เบิ่ง ป๊าด ต่อแถวต่อแถวนะครับ บ่าวกิแหล่งบ่มีเหรียญนะครับ ถ้ามีเหรียญจะซื้อง่าย บ่าวกิแหล่งจะไปซื้อที่พนักงานเลยนะครับ เราไปเบิ่งรถไฟใต้ดินนำกันเด้อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเห็นรถไฟนะครับ พี่น้องเราก็ต้องได้ไปซื้อ เหรียญ รถไฟหรือว่าตั๋วรถไฟก่อนนะครับ ซั้นก็ บ่สามารถเข้าไปได้นะครับ เราเบิ่งรถไฟข้างล่างนำกันนะครับ พี่น้องนี่คือลงมาชั้นที่สามของใต้ดินแล้วเด้อนะครับ มีทางขึ้นทางลงเยอะแยะมากมายกว้างขวางนะครับ ข้างล่างว่าจะเป็นแนวใดเราก็ไปลุ้นนำกันต่อนะครับ ว้าว แต่บ่าวกิแหล่งสิไปสีลมนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับพี่น้องก็ไปห้วยขวางไปลาดพร้าวนะครับตรงนี้ แต่บ่าวกิแหล่งนะครับจะไปสีลม สังเกตเบิ่งป้ายนะครับพี่น้องง่ายๆเลยนะครับสำหรับ นั่งรถไฟขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ท่าพระนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็มาเบิ่งจริงนะครับพี่น้องก็จะเห็นนะครับพี่น้องเอ้ย รถไฟแต่ละสายนะครับโอ้โห คนเยอะแยะมากมายอะครับ นี่คือรอรถไฟนะครับทุกคนนะครับยืนเป็นระเบียบนะครับ ชาวต่างชาตินะครับที่ว่ามาเมืองไทยยังต้องทำตามเลยนะครับต่อแถวต่อแถวเบิ่ง ถ้าบ่เป็นระเบียบวินัยนะครับบ่ได้ไปกันเด้อนะครับพี่น้องเพราะว่าคนเยอะ จริงนะครับเบิ่ง มาเมืองไทยแน่นอนนะครับใต้จิตสำนึกของคนไทย ใครมาก็ต้องต่อแถว กลายเป็นภาพที่ดีภาพที่ ปลื้มใจของคนไทยนะครับพี่น้อง ลงมาเย็นสบายนะครับพี่น้องมีทั้งแอร์มีทั้งพัดลม พัดลมก็มี ทันสมัยจริงๆนะครับ แบบบันไดเลื่อน เห็นบอกแล้วครับรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วนะครับพี่น้อง มันจะเตรียมจอดแล้วนะครับบ่าวกิแหล่งกะจะไปขบวนนี้นะครับ ว้าวเต็มรถเลยนะครับบ่าวกิแหล่งกะจะขอขึ้นขบวนนี้แล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งคนต่อแถวขึ้นรถไฟ เป็นระเบียบจริงๆนะครับ นี่คือรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน
สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้บ่กำลังกะมาถึงนะครับสถานีสีลมนะครับพี่น้อง สถานีที่มีความลึกมากๆนะครับ รถไฟฟ้าเมืองไทยยาวมากๆตอนนี้ก็หาทางออกก่อนนะครับ ว้าวไปแล้วไปแล้วนะครับพี่น้อง หลายตู้นะครับ ขบวนหนึ่งหลายตู้เลย ทางออกทางออก หลายคนอยากเห็นคลิปนี้ก็ขอนำเสนอนะครับสำคัญนะครับพี่น้อง บนใต้รถไฟลึกๆแบบนี้ก็ยังมีนะครับถังดับเพลิงนะครับเบิ่ง
ท่านไม่สามารถเข้าหรือออกจากระบบได้
ลึกมากนะครับพี่น้อง
กรุณาติดต่อพนักงานที่ห้องออกโดยสาร
เบิ่ง
สำหรับผู้โดยสารที่นั่ง
อ๋อตัวสายสายนี่นะครับพี่น้องที่บอกที่แรงนางมากที่นี่นะครับ สามารถลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับมีความลึกมากๆประมาณสี่สิบกว่าเมตรนะครับ สำคัญนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับขึ้นมาจุดนี้ก็จะเห็นอีกนะครับ สั้นรถไฟนะครับรถไฟมีสองสั้นเด้อนะครับใต้ดินก็ ให้บอกนะครับ ขึ้นมาอีกก็เห็นอีกสั้นหนึ่งนะครับนี่คือรถไฟเหมือนกันนะครับ ว้าวทันสมัยไฮเทคจริงๆ บันไดยาวมากเพราะว่ารถไฟมีสองชั้น สั้นเดียวยังเงืดเลยนะครับพี่น้องทำใต้ดินอันนี้เมืองไทยเพิ่นทำไว้สองสั้นเลยนะครับ ตอนนี้บอกแกล่งกะจะไปที่ สถานีหกสวนลุมพินีนะครับประตูหนึ่งนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ออกประตูหนึ่งนะครับ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก
ประตูหนึ่งเดินแล้วก็กลับ
โปรดใช้ลิฟต์โดยสารแทนการใช้บันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
ประตูหนึ่งประตูหนึ่งอยู่ทางนี้
Elderly passengers and people with a lot of luggage for travel safety,
สวนลุมพินี
please use the passengers elevator
ประตูหนึ่ง
instead of using the escalator. Thank you.
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยโดยรวม ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน ในการตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยจากเจ้าหน้าที่ ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณครับ
ว้าว ลึกมีสองชั้น แล้วก็มีอีก สุดยอดจริงๆนะครับ ลึกมาก สูงมาก
各位乘客请
ฝรั่งยังทึ่งนะครับ
注意求他人的安全，请配合工作人员的要求，检查您的随身物品。谢谢您的合作。
โอ้โฮ ลึกจริงนะครับ สุดยอดมากๆ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับพี่น้องเอ้ย ความสวยงามของถนนจุดนี้นะครับ สีลมจะขึ้นมาที่สวนลุมพินีเด้อนะครับ แสงไฟยามค่ำคืนสวยจริงๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่เป็นหยังก็พาพี่ๆนะครับรับชมส่ำนี้นะครับก็เห็นได้นะครับ ทางเมืองไทยนะครับพี่น้องใต้ดินก็มีสองชั้นข้างบนก็มี สองสามชั้นเลยนะครับถ้าชื่นชอบในคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่แหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่แหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ